ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับการยกย่องจากคนทั้งชาติว่ายิ่งใหญ่ที่สุดประสบความสำเร็จมากที่สุดมันจะสร้างความภาคภูมิใจในระดับกี่ลิตรกับสี่ห้องดวงใจของคุณสำหรับซามูเอล เอโต้อดีตดาวยิงระดับตำนานของวงการฟุตบอลและประเทศแคเมรูนความภาคภูมิใจของเขานั้นมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่คำว่านักฟุตบอลเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับแคเมรูนเพราะเขาคือนักฟุตบอลที่เข้าไปนั่งในหัวใจชาวแอฟริกันทุกชนชาติชนิดที่ไม่สามารถหาใครทำได้เหมือนแน่นอนว่าในยุคหลังอาจมีดิดิเย่ ดร็อกบาที่ก้าวขึ้นมาและสร้างผลงานทั้งในสนามฟุตบอลและสนามชีวิตได้อย่างน่าชื่นชมแต่ก็อาจพูดได้เต็มปากว่าดร็อกบานั้นมีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากก้าวย่างของชายชื่อซามูเอล เอโต้ตลอด สิบเจ็ด ปีบนเส้นทางอาชีพนักล่าตะข่ายซามูเอล เอโต้พิสูจน์ได้เห็นมาตลอดเวลาถึงคุณค่าของความเป็นนักฟุตบอลและคุณค่าของความเป็นมนุษย์เขาเริ่มต้นด้วยการอยู่ในอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดตั้งแต่อายุย่าง สิบหก ปีโดยเข้ามาไม่นานก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ชุดกาสติยาหรือชุดสำรองของสโมสรแทบจะทันทีทว่าช่วงเวลาในการเป็นราชันชุดขาวถือเป็นช่วงที่เขาขมขื่นอย่างแท้จริงเพราะนอกจากจะไม่ถูกพิจารณาให้ได้รับโอกาสแล้วเขายังพบเจอกับคำดูถูกเหยียดหยามสารพัดสารพันด้วยเหตุผลแค่เพราะเขาเป็นคนแอฟริกันผิวสีซึ่งแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆตลอดเวลากับเรอัลมาดริดถูกบันทึกว่าเขาเล่นชุดใหญ่แค่สามเกมเท่านั้นก่อนที่สุดท้ายเอโต้จะตัดสินใจว่าต้องเดินออกมาเพื่อหาโอกาสให้กับตัวเองเรอัลมายอร์กาเซ้งซามูเอล เอโต้ในราคา สี่จุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติของสโมสรในช่วงปี สองพัน หลังจากที่เอโต้ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ถูกยืมมาเล่นที่นี่เมื่อฤดูกาลก่อนเขาสร้างผลงานยิง เจ็ดสิบ ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เกมใน ห้า ฤดูกาลกับมายอร์กาแถมยังอาจหาญถึงขั้นพาสลัดน้ำก้าวไปคว้าแชมป์โกปาเดเลในปี สองพันสาม อันถือเป็นแชมป์ใหญ่ครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมซึ่งเอโต้มุ่งมั่นทำมันออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองนั้นมีความสามารถมากพอและไม่ได้เป็นนักเตะไร้น้ำยาเหมือนที่โดนคนจากเรอัลมาดริดดูหมิ่นส่งให้บาร์เซโลนายื่นเงินจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านยูโรเพื่อพาเขาไปล่าตะข่ายยังถิ่นคัมป์นูในปี สองพันสี่ และที่บาร์ซ่าเอโต้กลายเป็นหนึ่งในสารตั้งต้นความยิ่งใหญ่ของทีมยุคใหม่เขาพาบาร์เซโลนากลับมาคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จอีกครั้งในรอบ ห้า ปี และเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกจากทั้งหมด สาม ครั้งที่เขาช่วยทีมคว้ามาครองตลอดเวลาที่ลงเล่นให้กับทีมซามูเอล เอโต้ยกระดับตนเองทั้งฝีเท้าและชื่อเสียงจนกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างไม่มีข้อกังขาเขามีส่วนในการพาบาร์เซโลนาคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้สองสมัยโดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศปี สองพันหก ที่เขาสร้างปัญหาให้อาร์เซนอลเป็นคนยิงประตูแรกปลดล็อกสถานการณ์ตึงเครียดในนาทีที่ เจ็ดสิบหก และจบด้วยชัยชนะ สองต่อศูนย์ จนตัวเขาเองได้รางวัล เอ็ม วี พี ประจำการแข่งขันและในนัดชิงชนะเลิศปี สองพันเก้า กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซามูเอล เอโต้ก็เป็นคนยิงประตูเบิกร่องให้ทีมนำเร็วตั้งแต่ สิบ นาทีแรกในยุคนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก สาม เทพแดนบนของบาร์เซโลนาซึ่งประกอบไปด้วยซามูเอล เอโต้ ลิโอเนล เมสซี่ และเธียรี่ อองลี ซึ่งมีส่วนร่วมในการทำให้ทีมยิงประตูได้มากถึง หนึ่งร้อย ลูกในฤดูกาลเดียว แม้จะน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้ว เอโต้ต้องเดินออกจากทีมหลังจบปีที่ทีมคว้า สาม แชมป์ แต่ช่วงเวลา ห้า ฤดูกาลที่เขารับใช้บาร์ซ่า ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และแฟนบอลก็ไม่มีวันลืม ในปี สองพันเก้า ซามูเอล เอโต้ในวัยย่าง ยี่สิบเก้า ปี ยังถือเป็นดาวยิงเกรดขึ้นห้าง และอินเตอร์มิลานก็เป็นทีมที่ได้ตัวเขาไปครอง แม้ในรายละเอียดของดีลจะดูไม่สมศักดิ์ศรี เพราะเอโต้เป็นเหมือนตัวแถมจากดีลหลักที่บาร์ซ่าซื้อซลาตันอิบราฮิโมวิชไปจากอินเตอร์มิลาน แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ซามูเอล เอโต้พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จผ่านผลงานการเล่นที่ยังคงไว้ในระดับสูง โดยมีส่วนสำคัญในการพาทัพงูใหญ่ภายใต้กุนซือที่ชื่อว่าโชเซ่มูรินโญ่พังงาดคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งมันทำให้เอโต้ได้ชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คว้าสามแชมป์หลักกับสโมสรสองสโมสรที่ต่างกันในสองซีซั่นต่อเนื่อง ช่วงเวลาเหล่านั้นต้องยอมรับว่าไม่มีผู้เล่นแอฟริกันคนไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าซามูเอล เอโต้อีกแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องพบเจอตลอดไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหน นั่นคือเรื่องของการเหยียดผิว เหยียดชาติพันธุ์จากพวกมนุษย์ที่ความคิดล้าหลังกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตั้งแต่สมัยที่เล่นในสเปนมาจนถึงอิตาลี และหลังจากนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาก็จะถูกเหยียดตลอดเวลา โดยเอโต้เคยเจอเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เขาเข้าไปในร้านขายนาฬิกาและจะจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต แต่กลับถูกมองแบบแปลกๆจากพนักงานขายโดยเหตุผลคือเมื่อไม่กี่วันก่อนมีคนผิวสีชาวไนจีเรียใช้บัตรเครดิตปลอมมาลูด และเอโต้ที่มาที่หลังจึงถูกเหมารวมว่าอาจเป็นมิจฉาชีพ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อมีคนผิวสีหนึ่งคนทำผิด พวกเขาต้องเหมารวมเราทั้งหมด แล้วแบบนี้ถ้ามีคนผิวขาวทำผิดบ้าง ผมจะเหมารวมพวกเขาทั้งหมดได้บ้างไหม เอโต้เชื่อเสมอว่าปัญหาเหยียดผิวไม่ใช่แค่ปัญหาที่เกิดในวงการฟุตบอลเท่านั้น หากแต่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันตลอดเวลา ดังนั้นมันจึงเป็นปัญหาที่สังคมทั้งหมดต้องร่วมกันต่อสู้ เพื่อกำจัดความเชื่อผิดๆของคนล้าหลังบางกลุ่มให้หมดไป ฟุตบอลก็เหมือนภาพสะท้อนสังคมในชีวิตจริง มันไม่ใช่เรื่องว่าสังคมอยู่ทางขวาและฟุตบอลอยู่ทางซ้าย แต่ทั้งสองเรื่องมันคือเรื่องที่เดินไปควบคู่กัน คุณรู้ไหมว่าในตอนแรกผมเจอการเหยียดผิวจากนอกสนามฟุตบอล ซึ่งผมก็มองโลกในแง่ดีว่าในสนามฟุตบอลที่สวยงามคงไม่มีเรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นหรอก ผมไม่เคยคิดว่าฟุตบอลจะมีเรื่องพวกนี้เลย เพราะฟุตบอลคือตัวแทนของความงดงามที่ครองใจผู้คนนับล้านล้านคนบนโลกใบนี้ จนกระทั่งมันได้เกิดขึ้นกับผมนั่นแหละ ตลอดชีวิตซามูเอล เอโต้จนถึงวันนี้ เขามีส่วนร่วมกับการต่อสู้เรื่องการเหยียดผิวมาโดยตลอด นอกจากนั้นเขายังมีองค์กรการกุศลในชื่อของตนเอง ที่ทำงานช่วยเหลือสังคมในประเทศบ้านเกิดทั้งด้านการศึกษา สาธารณสุขและการกีฬา เพื่อมอบโอกาสให้กับเด็กๆที่ขาดช่องทางการเข้าถึง และซามูเอล เอโต้ได้แขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า กับสโมสรสุดท้ายคือกาตาร์ เอส ซี โดยทุกวันนี้ในวัย สี่สิบ ปีเขาก็ยังคงมีความสุขกับหน้าที่การงานที่ต้องรับใช้สังคม ขับเคลื่อนสังคมให้เดินหน้าอย่างมีคุณภาพ ด้วยเจตนารมณ์ที่ชัดเจนซึ่งเขาได้เล่าเอาไว้ว่า การต่อสู้กับมันคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเราทุกคนต้องตระหนักถึงสิ่งที่ผมทำลงไป มันช่วยเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในสังคม และมันสร้างความสุขให้ผมได้มากซะยิ่งกว่าการทำประตู หรือการคว้าแชมป์ซะอีก เพราะนี่คือสิ่งที่คนนับล้านจะได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าซามูเอล เอโต้คือนักฟุตบอลที่นอกจากผลงานการเล่นจะหล่อแล้วนั้น ผลงานการรับใช้สังคมก็ยังหล่อไม่ต่างกัน และด้วยเพราะแบบนี้แหละครับเขาจึงถูกบรรจุเอาไว้ในเกม FIFA Online สี่ ในฐานะของนักเตะคลาสไอคอนซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ กับ stat เริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบ ที่พูดได้คำเดียวเลยว่าโคตรโหด มี skill แฝงทั้ง Finesse Shot Speed Dribbler Outside Foot Shot และ Technical Dribbler โดดเด่นแน่นอนกับนักเล่นฟีฟ่าสายชอบเลี้ยงชอบลาก เพราะพลังแฝงด้านการเลี้ยงบอลนั้นยังตีคู่มากับ stat ความเร็วตั้งต้นที่ speed ต้น หนึ่งร้อยสิบแปด กับความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเก้า และยังเฉียบคมด้วยการจบสกอร์ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ย้ำนะครับว่านี่แค่ร่างบวกหนึ่งเท่านั้น สมมุติว่าใครที่เป็นแฟนบาร์เซโลนาแล้วทำ full team บาร์ซ่า มีเอโต้ร่างบวกหนึ่งเอาไว้ได้ team color เสริมเข้าไปอีก ก็เก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดใครคลั่งถึงขั้นตีบวกห้าติดขึ้นมาได้ แล้วมี team color เสริมมาอีก บอกได้เลยว่าคู่แข่งก็แทบจะวางจอยกันแล้วล่ะครับ สุดท้ายแล้วคอเกมเมอร์ชาวไทยที่เป็นสาย FIFA Online สี่ ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะคลาสไอคอนชุดใหม่ที่จะเข้ามา นอกจากเอโต้แล้วนั้นยังมียอดดาวเตะระดับตำนานขึ้นหิ้งของเกาหลีใต้อย่างชาบุมกุล เจ้าของฉายาบูมบูม ซึ่งในประวัติศาสตร์ถือเป็นผู้เล่นเกาหลีใต้คนแรกที่เดินทางมาค้าแข้งในยุโรปกับสโมสรดาร์มสตัดในเยอรมัน ช่วงยุคทศวรรษ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ สร้างผลงานได้ดีจนไปโด่งดังต่อกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและไบเออร์เลเวอร์คูเซนผ่านการรับใช้ชาติมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เกม และมียอดการทำประตูถึง ห้าสิบห้า ลูก ซึ่งก็ยังคงเป็นสถิติมากสุดตลอดกาลของฟุตบอลเกาหลีใต้มาจนถึงปัจจุบัน และไม่ต้องห่วงหรอกครับขึ้นชื่อว่าเป็นเกาหลีใต้ ถ้าพวกเขาปล่อยนักเตะคลาสใหม่ที่เป็นชาติตัวเองออกมา รับรองได้เลยว่าโหดแน่นอน เพราะชาบุมกุลเขามีทักษะเริ่มต้นที่ ห้า ดาวกันเลยทีเดียว แถมยังมาพร้อมกับ stat ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด speed ต้น หนึ่งร้อยสิบสาม และการจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบห้า พร้อมค่าพลังแฝงแบบแน่นเอียด และเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อย่ามัวรอช้า รีบไปโหลดแล้วเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online สี่